เราบริจาคครับ หลักฐานเดี๋ยว ส่งให้ทางพี่ๆทุกคนนะครับสำหรับสลิป ที่เราโอนให้เพื่อนเรา นะครับใช่ครับโอนเข้าบัญชีส่วนตัวเขาเลยที่คุยกันก็คือ ตอนนั้นผมจำได้ถ้าทุก คนจำได้นะครับ ตอนนั้นไฟป่าเชียงใหม่เนี่ยไหม้หนักมาก แล้วก็ความช่วยเหลือ มันยังไปไม่ถึง ดังนั้นเรามองว่าอะไรที่มันจะสามารถ ถึงเจ้าหน้าที่ถึงชาวบ้าน ที่เขาเดือดร้อนได้เร็วที่สุด หลังจากว่ายน้ำเสร็จเรามาทำการบ้านเรื่องโควิดมาทำการบ้านเรื่องไฟป่าแล้วเราเห็นว่าเรื่องทั้งสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วฌอนก็ ลงเรื่องนี้เรื่องPM 2.5 เรื่องไฟป่าที่เชียงใหม่ เราก็รู้จักกันกับฌอนเราก็เห็นว่า ให้ฌอนเอาไปทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ ครับก็โอนหลังจากที่ บอกว่าจะโอนก็โอนเลย แล้วก็ส่งสลิปไปให้ฌอน ครับแต่ว่าไม่ได้มา โชว์สลิปให้ใครเห็น ในตอนนั้นแล้วก็ไม่คิดตอนแรกไม่คิดว่าจะต้องเอามาให้ใครรู้ด้วยครับเราก็ไปคุยด้วยความว่า มันเป็นยังไงบ้างเป็นห่วงมันนะที่มัน ไปยุ่งไปแตะเรื่อง พวกนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เป็นห่วงเพื่อนตามประสาเพื่อนนะครับเราไม่ได้ไปสนใจเลยในตอนนั้นเพราะว่าไฟป่าเชียงใหม่มันก็จบไปแล้วสักระยะหนึ่งแล้วไม่ได้มาถามต่อว่าฌอนเอาเงินไปทำอะไรอย่างเงี้ยคือในความเห็นเราอะ เราไม่ได้ช่วยแค่ไฟป่าเชียงใหม่ครับ พอเรารู้ว่าอะไรที่ใครที่เขาลำบาก หรือตรงไหนที่เขาเดือดร้อนอะอะไรที่เราพอจะช่วยได้เรา ก็ช่วย ในที่ต่างๆแล้วเราก็เชื่อมั่นว่าในทุกๆที่ที่เราช่วยอ่ะจะสามารถเอาไป สร้างประโยชน์หรือว่าบรรเทาความทุกข์ร้อนอ่ะของพ่อแม่พี่น้องเราอ่ะได้ไม่มากก็น้อยก็ขอให้มันเกิดขอให้ได้ช่วยเถอะเพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญครับ ปีที่แล้วครับ ปีที่แล้ว ผมมาทำโครงการเก็บรักคือการเก็บขยะทั่วประเทศเรา ฌอน ไดเรก อินสตาแกรมมาหาเราว่าอยากจะมาช่วย แล้วมันพอดีมันมีช่วงจังหวะหนึ่งที่ เราไปเก็บขยะที่เชียงใหม่ไปเก็บรักที่เชียงใหม่ วันนั้นก็มี เพื่อนๆนักแสดงดาราหลายๆคนมาช่วยหนึ่งในนั้นก็คือฌอน ครับก็ได้รู้จักกัน ในตอนที่ไปเก็บขยะในครั้งนั้นครับ ถ้ามันกลายเป็นเอาไปทำเพื่อตัวเองหรือเอาไปใช้เองเอาไปซื้อรถซื้อบ้านอะไรเองอะไรเงี้ยอันนี้ผมจะเสียความรู้สึกแต่ว่าตอนนี้ เขายังไม่ได้มา เอาหลักฐานมาให้พวกเราดูมาชี้แจงเลยผมเลยยังไม่ได้ ผมก็หวังอ่ะ ผมก็หวังใจว่ามันจะไม่เป็นแบบนั้นอันนี้ใจผมนะมันอาจจะไม่ตรงกับใจของหลายๆคนหรือบางคน ต่อให้โอนเข้าบัญชีของฌอนเลย แต่ถ้าเราทำถูกอ่ะ ถ้าเราไม่โกงแม้แต่บาทเดียวอ่ะถ้าเราเอาเงินไปทำประโยชน์ ผมไม่เห็นว่าวิธีนี้ จะมีปัญหาเลยถ้าเราทำด้วยใจที่ดีจริงๆนะที่บริสุทธิ์สุดใจจริงๆโปร่งใสและพร้อมที่จะชี้แจงนะ ผมว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเพราะ ถ้าทุกคนจำได้เชียงใหม่ตอนนั้นรอได้ไหม เรารอได้ไหมเจ้าหน้าที่ที่ตาย ชาวบ้านที่เดือดร้อนเรารอได้เหรอว่ากว่าจะเอาไปทำให้มันถูกต้องอ่ะแล้วบางคนที่เขาไม่รู้วิธีการที่มันถูกต้องไปขอใครบ้างต้องไปทำอะไร เขาไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงแต่เขาอยากจะช่วยมันมีอยู่เยอะนะครับ ดังนั้นผมว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย สำหรับผมมองว่า มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ สิ่งสำคัญคือเจตนาและการกระทำ ที่เราจะเอาไปช่วยต่อยังไงความชัดเจนในการที่เราจะช่วยเหลือ ไม่ใช่แค่โครงการนี้ทุกๆโครงการครับ สำหรับผมถ้าตอนนี้นะครับตอนนี้ผมยังไม่คิดแต่ถ้าฌอน เอาหลักฐาน มาชี้แจงให้ทุกคนได้เห็นแล้ว แล้วถ้าเขาเอาเงิน ไปทำเพื่อตัวเองจริง
อืม
เอาไปอย่างที่ผมบอกถ้าเขาเอาไปซื้อบ้านเขาเอาไปซื้อรถเอาไปซื้อนาฬิกา ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ผิดก็ต้องว่าไปตามผิด แต่ผมอยากย้ำว่า ในเรื่องของเพื่อนเพื่อนก็คือเพื่อนนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนก็มีเพื่อนและเพื่อนพี่ๆทุกคนก็คงเคยทำผิดและทำถูก แล้วการที่เราจะคบเพื่อนใครสักคนหนึ่งเราไม่ได้จะคบกับเขาในตอนที่เขาดีเขาเด่นเขาดังอย่างเดียว ในตอนที่เขาล้มหรือเขาพลาดเขาก็คือเพื่อนเราแต่ ถ้าเพื่อนเรา ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือถ้าเพื่อนเราไปสร้างผลกระทบให้กับคนอื่น เพื่อนเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เพื่อนทำไม่ใช่แค่เพื่อน ต่อให้พ่อเป็นพ่อผมเป็นแม่ผมหรือเป็นลูกผม ถ้าลูกผมทำผิดถ้าคนรักผมทำผิดผมก็ต้องบอกว่าเขาผิด ผมก็ต้อง เขาก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำแต่ไม่เกี่ยวกับความเป็นเพื่อนไม่เกี่ยวกับความดีความเด่นหรือความดังอะไรทั้งนั้น ถ้าโกงอ่ะผมผิด ผมเสียความรู้สึกถ้าโกง
โทษทีเลิกคบเลยไหมครับ
อาจจะไม่ตรงใจหลายคนนะแต่สำหรับผมแล้ว
อ่า
มันเป็นเพื่อนผมเหมือนเดิม
อืม ก็คือ
แต่มันโกงก็คือมันโกง
ก็คือพร้อมให้อภัย ถ้า
ก็ถ้ามันรับผิดชอบในสิ่งที่มันทำโกงก็ติดคุกก็เข้าคุกก็ว่ากันไปจ่ายค่าชดใช้อะไรไปวันหนึ่งถ้าผมผิดผมก็จะเข้าคุก
อืม
ถ้า ผิดก็คือผิดครับ
อืม
เพื่อนคือเพื่อนรักคือรัก
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเฮ้ยมึงพลาดแล้วมึงไม่ใช่เพื่อนกู
อืม
ไม่ใช่ครับ ผมคิดว่า ผมไปคิดแทนเขาไม่ได้นะผมไปคิดแทนเขาไม่ได้เขากำลังทำอะไรกันอยู่แต่ว่าคิดว่าเรื่องนี้สำหรับฌอนมันคงเป็นเรื่องใหญ่อะ มันคงต้องใช้เวลาในการที่จะตั้งสติแล้วก็เตรียมหลักฐานมาชี้แจงแหละ ครับแต่ตัวผมเองผมไปตอบแทนเขาไม่ได้ก็ถ้าเพื่อนผมผิดก็ค่อยว่ากัน ถ้าเขาออกมา แสดงหลักฐาน แล้วเนี่ยมาชี้แจงแล้วว่าสรุปแล้วไอ้เงินเนี่ยเขาเอาไป ซื้อที่ให้ตัวเขาเองเอาไปซื้อบ้านให้เขาเองก็ค่อยว่ากัน แต่ถ้าจะให้ไปฟ้องเลยในก่อนที่ผมจะยังไม่ทันได้เข้าใจอะไรจริงๆผมคงไม่ทำรอดูให้ชัดเจนก่อน